บาวแดงจับจริงแจกจริง
บาวแดงจับจริงแจกจริง
อยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้ไม่ยาก รีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซจับล้านครั้งที่ 18 พุธที่ 11 มิถุนายนนี้ อย่าช้าคุณอาจเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไป
ขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 4
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 4แม่ต้นเดือนมาแค่3วันเนี่ยหลายคนท้อแล้วนะคะดอมทั้งสลากกินไม่แบ่งทั้งช่วงเปิดเทอม
ครับ อ๋อ โอ้โห
แบบนี้มีคำคมสร้างกำลังใจหน่อยไหมคะดอม
ได้เลยพี่ชิสาถ้าคุณหมดแรงเดินต่อไม่ไหวอย่าลืมว่าโลกนี้ยังมีมอไซค์นะครับเรียกไรเดอร์ดอมได้ส่งถึงที่แล้วยังถึงใจด้วย
คมมากคมกริบเลยนะคะเหมือนกับคาราบาวเลยค่ะเขาก็มีมอไซค์มาแจกให้คนไทยเอาไปต่อยอดสร้างอาชีพเช่นกันแค่ดื่มทุกวันแล้วก็ส่งฝาทุกวันได้ลุ้นมอไซค์กันทุกวันค่ะ
คาราบาวแดงราคา10 บาทเท่าเดิมดื่มคาราบาวแดงหรือคาราบาวคันโซคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
แล้วมอเตอร์ไซค์ลาย Limited Edition จากคาราบาวคันที่ 1,040 จะเป็นของใครเราไปลุ้นกันเล
ไปเล
ย
ย
ลุ้นเหลือเกินลุ้นใจจะขาด
โอ้โห ดูสิ
อีกไม่กี่อึดใจนะทุกคนนะ
เขียนบีบส่งเขียนบีบส่งกันเข้ามาแล้วก็มามีลุ้นแบบนี้ได้หรือยังครับ
ค่ะ ยังไม่ได้อีกนิดเดียวค่ะ
ยังไม่ได้ได้แล้
ยินดีด้วยค่ะ
ว
ผู้โชคดีก็คือคุณอนุรักษ์สิริยานนท์จากจังหวัดตาก
กติกาลุ้นล้านและมอไซค์300 คันง่ายๆ แค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซส่งที่กล่องรับฝาชิงโชคและร้านค้าที่ร่วมรายการ 8 พฤศจิกายน 2568